บักม่วงเบา
เดี๋ยวถุงขึ้นไปน้ำมันนะ
ยิ้มให้เบิ้งสาวแคทเทยอีสานสวัสดีค่ะ เมื่อนี้แม่ พี่น้องพร้อมแล้วค่ะ มือคลิปที่แล้วมันบอกค่ะเขาลืมพี่เกียร์แต่ว่าคลิปนี้มีพี่เกียร์ค่ะ นี่ค่ะ
A few moments later.
เจียวยากอยู่โมเมนต้นเก่า มันอยู่สูงแหมมันมีทางเดียวปีน มา ปีนแล้วกัน มือนี้สาวแคทขอลุยอีกมือนึงค่ะเป็นสาวปีนต้นไม้ค่ะ วันนี้จะถูก แป๊บหน่อย น้องเอ้ย ไปต่อหรือพอต้องมีตรงนี้แหละ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ยังอยู่สูง เป็นยังไง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มันบ่ติด ขันบ่ว่ามึงเนี่ยบ่กินเนี่ยอุ้ย แป๊บนึงนะคะ ความยากความยาก หากินยากกินซาน้อง
เบิ่งไว้เด้อผู้ใดกินบักม่วงน้ำอ่ะ
กินเบิ่งไว้รถ ไอ้กระดกอยู่ ม่วงเบา
เดี๋ยวถุงขึ้นไปน้ำมันอ่ะ
เบิ่ง บ่ตีลังกากูกู จ้ะ ก็จะได้กิน ขอกินนะครับ อย่าเด้อ อุ้ยเบิ่งพี่เกียร์เฮา สมบูรณ์สมบัติอะไรเพีย น้องเลือดไหล บ่แม่นเลี้ยงแม่นคางเด้อ หิวก็มากินเด้อพี่น้อง หมดตะแดงมาแล้ว กัดจิวขี้ตากูแล้ว เถิดนะ ถ้าเบิ่ง เบิ่งไว้ ซุ้มบ่ได้มาเอาเบิ่งไว้ ซุ้มกินจะซื้อน่ะ
Wow.
แซ่บนะ เก็บไปก่อน แบบ ถุงเขาปอบแล้ว หาด้วยวันนี้เขา
มีหอยบักม่วงสุก
นี่บักม่วงสุกพี่น้อง
อย่าตกกับพอเด้อขอร้อง
จ้า
ตกมาก็น้ำจ้า ไม่พร้อมมันแล้ว
ยูฮู
อย่าปีนอันอย่าโหนเด้อขอร้อง
แข็งงามนี่เลย อย่าพี่น้องเอ้ย มาเราเดินมาแสดง รถลายอ่ะ ป้าก็เคยกินต้นบกม่วง โอ๊ยนั่น เสียงฟ้องความด้วย
มาเอาบักม่วงเพิ่น
กินต้นบกม่วงเชื่อได้สิ โอ๊ยนั่น
มาเอาบักม่วงเพิ่นบ่พอมาหักงาใหม่เพิ่นพร้อมเว้ย อุ้ยน่ะ อย่าหักเจ้าของสิตก <laughs> คันตกเอาซอยบ่ได้เด้
จ้าบักม่วงอ่ะ เบิ่งเด้อ หาบักม่วงค่ะพี่น้อง
ปลาจุ่มนั่นแม่ยายแคท
หา
จุ่มอยู่ทั้งข้างเจ้าแม่
ได้ อุ้ยรถหลายรถหลายรถหลายจ้า สวยงามมา
เลิศ
รถหลายรถหลายพี่น้อง เอาไปอุ้มรถ มาเด้อบักม่วงผู้ใดก็ได้ แม่มันเป็น โต บอกว่าเอารถมาว่าเอาดอกไม้ เอาเยอะไหมเนี่ย
เอาแล้วแต่เลย แล้วแต่เลย เอาที่สะดวก เอาที่คิดว่าลงมาได้อะ
เอาที่ว่าลงมาได้
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวของเราหมด เห็นบ่ คราวเดียว ไปซื้อที่อย่างตามตลาดนงตลาดนัดนะ หากินนำข้างท่งข้างทางเนี่ย เนี่ย อยากสิลงที่ไหนทีเดียว
ขาบมา ขาบลงมา
ย่าน อีหลี มีทางเดียว
ขาบถุงลงมา เออ
โอ้ย
ว่าโยนบ่ได้ เดี๋ยวมันตกน้ำ
ตอแหลเนาะ ตอแหลเนาะ
อุ๊ย หักง่าไม้เพิ่น
พี่น้อง สวยแล้วก็บึกบึน
ต้นไม้บ่แม่นต่ำๆ แม่
โอ้ย ลงเลยละที
โดดลงเลย โดดลง โดดลงโลด ลงบ่ได้ ผู้ใดบอกให้หักง่าไม้
เบิด
เออ เอามา เออ แล้วก็เหี่ยลงน้ำจ้ะ ผู้ใด
หมา อีหยัง
ไปทางกลาง ไปทางกลาง
ไอ้เหี้ย
เอาขาทางนี้ลง เอาทางนั้นเหยียบไม้ เอาทางนี้ลงมาแทน แล้วกระโดดลงมา ขึ้นได้ ขึ้นได้ ลงบ่ได้
ฮะ
นั่นแหละ เออ แล้วกระโดดลงมาเลย
อุ๊ย เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน อุ้ย โดดเลยเตี๋ย
โดดเลย
อุ้ย อย่าบอก
ต่ำๆ นึง
นี่ว่าปุ๊บ
ต่ำๆ นึงเนี่ยนะ
มึงบ่ เดี๋ยวเคลียร์ของ พี่น้องเบิ่งหน้าตา ซอสสิได้กินค่ะ เนี่ยบุกม่วงเฮา คลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย